อย่าผ้าท้ายังไง
<laughs> มึงดูพี่น้องคันบ่เอิ้นขึ้นมาหนึ่งเข่าก็บ่ขึ้นได้หั่นนะ
ผ้า เยอะหัวได้ชุบ
เฮาเอิ้นขึ้นมาหนึ่งข่าวเด้อสี่โมงกว่าสิเข้าห้าโมงละแต่ง่อยง่อยขึ้นมาพี่น้องจนได้เป็นลมเป็นพลภาษีได้บ่ได้กินข้าวกัน
บ่อุกดอกมันอยู่ที่ดิน
มันอยู่ขี้ดินและลมสิเปิดหลังคาจะไปค่ะ
บ่เปิดหยานี่
สวัสดีพี่น้องอีกรอบ
เพิ่งยังว่ายามันทาง
ถามพี่อ้ายว่าเจ้าเมื่อยอยู่พี่อ้ายโอ้ยเมื่อยแล้วว่าซั่นบ่จักแล่นป่านคันพายบ่จักกัน ทางป่าว่าซั่น เมื่อยหักสู้ว่าพี่อ้าย
ตัดพืช
นั่งอยู่บ่เป็นติเนาะ
เอาพืชน้องเต่าตัดพืชน้องเต่าก็นี่โอ้ยมี
บ่แปรเคยถามผัวอยู่บ่ว่าเฮ้ยเอ้ยเจ้าเมื่อยอยู่บ่น่ะเคยถามอยู่บ่
บ่แล้ว
เว้ยก็ถามแหน่ให้เป็นกำลังใจ เฒ่าเอ้ยจะเมื่อยอยู่บ่คันเมื่อยก็พักผ่อนแหน่
นี่ก่อนนี่ นี่ก่อนหน่อยเลยมันไปนี่
อืมดูสิดังพังสิดังไผซอยกันคันเมื่อยเจ้าก็เศร้าเด้อเฒ่าก็ให้กำลังใจตาเฒ่าแต่วะ
โอ้ยจ้าอย่างนี้
เนี่ย
เฮ็ดแล้วเด้อ
<laughs> พูดมีแต่สั่งให้เฮ็ดโลเด้อ
เป็นแค่อย่างเดียว
เออ มีแต่สั่งว่าเฮ็ดโลเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้สอเด้อ อืมที่ดังไผหนึ่งเขานะ ล่าสุดน่ะยายแปน่ะงมกินคำมืดปืดตาพี่น้องเอ้ยอยากได้โซลาร์เซลล์
นี่
อยากได้โซลาร์เซลล์นะว่าซั่นแต่ว่าบ่มีเงิน
อืม
พันกว่าบาทนึงดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าสิขุดแมงขนุนขายก็คือสิบ่จุบจักเทื่อ
พันหา
เออทั้งสิกินทั้งสิ หยำ
มันจะต่อไฟลงมาจะเทิงบัด
ทั้ง
อืม
มันบัดสิเบิดกว่าหัน
โหเบิดกว่าหันหั้นแหล้ว
อืม
สายไผ่อิหยังอิหยังเจ้า
ไม่ใช่ป่ะนี่
พันกว่าบาทโซลาร์เซลล์น่ะเพิ่นว่า
ติดเองมันเลยเนาะ
เออ
มันหมอดมันหมอดเองมันเนาะ
เออเออเออขุดลูกขุด ไปขุดแมงขนุนกับบักหม่ำพี่น้องได้หกเจ็ดโต บ่ไหว <laughs>
มันติดเองมันบ่เราอ่ะมันเปิดเองมันบ่เรา
เออขำมามันก็หุงยังมันได้พี่อ้าย
อืม
เฮาบ่ได้ไปยังมันได้
เวลามันตัดเป็นสาวก็ตัดเองมันเลย
โอ้ยใส่เสาให้มันแล้วมันก็ ถึงเวลามันก็หุงเองถึงเวลามันก็ดับเองได้ เอ้ยสบายกะดอ เฮาบ่ได้มาเสียค่าพื้นค่าไฟรายเดือนอีก
บ่แล้ว
ค่าไฟขึ้น
มีอย่าง
ยายเปอยากได้โซลาร์เซลล์พี่น้องล่าสุด
ค่าไฟ
ก็ชื่อว่าค่าไฟขึ้นนะแปดสิบพันชุดนี่ มันขึ้นเป็นครึ่ง
อื ม
เขาคูณขึ้นสูงอลีหรอ
โอ้แนวนั้นบ่
เออบ่จ้อยว่ะ
เจ้าใส่แต่อิหยัง
แต่เก้านะไม่แต่
คันน้ำก็บ่ได้ค่อยใส่ หดต้นหมอกต้นไม้ก็บ่ได้หดเนาะมีแต่ตู้ตู้เย็นกับพัดลม โทรทัศน์ก็บ่ได้เบิ่ง
บ่
เกือบแสนพี่น้องเอ้ยเกือบร้อยห้าสิบบาท แปดสิบพันก็ร้อยกว่าอยู่
ว่าอันนั้นรู้ว่า พวกอันอันนั้นก็
บ่ยามพ้นตกน่ะพ้นผาพ้นสาชุมเจ้าอยู่
อืม มันพออยู่เลย
เนี่ย
มันบ่พ้ามันต่ำ
มันล่มเฮาก็เฮาก็บ่ได้ปบได้แหละ
เออ อืมมันต่ำพี่น้อง เอฟ ซี น่ะเป็นห่วงยันพ้นผาพ้นสาดยายแปว่าซั่น
บ่แล้ว
บ่ได้สาดยายแปว่าพี่น้องเอ้ย
ปล่อยไฟใส่เลยไปยัง
อะไร
อิหยัง
พื้นหาเอาบ่ได้ปล่อยไฟใส่เลยยัง
จังทางอ่ะบ่
มันแน่นนี่
อิหยังไอ้แป
มันตายหมาด
ไม่นะ อิหยังนะพี่อ้าย เอาเลย งัวเจ้าบ่ฮะ
งัวมาจ่อยนะ
เออโห ตายย้อนเด้อคำมันลุ่มฮะ สามสองโตสามโตเธอบักใหญ่นะฮะ
โดดครับกัดทางงัว
เออบ่ย่านเนาะ มันสิสีกินทั้งดิบบ่จักหะเนาะ
ใส่ปากเพิ่นเลยเนาะ
งัวคบหมาพี่น้องเออหมาคบงัวไหม พวกบักหม่ำก็ขุดอัน ยายแป มันสิพอป่นอันนี้ได้มันขุดมันมันขุดจิหล่อ เออมาไผเลย ขวงแท้ <laughs> ขุดได้จักโตละจิหล่อนะ ขุดเอาหลายๆลูก มาให้ยายแปป่นแรง งมเมิดกินข้าวกินน้ำเพิ่นว่า อยากได้โซลาร์เซลล์
จังว่าอัน กาชุยว่าไปลงปากเซ่แม่เฒ่าลงไปเล่นโว้ยยาว่ะ
<laughs> อืม
ไปได้ห่วงอยู่ล่ะ
เชิญ <laughs> อิ๊ว ร้านชาวมาส่วนประสดอีบ่
เออ
ไปได้ได้ห่วงอยู่ขนาดว่าไปสองคืนก็ยังพอแห้งเลย มาก็ยังพิษกัน ไปไปปักเซ่แห่งร้ายขึ้นไปแห่งสิบเขาละมาบ่สิบ่เห็นแตะห่างเที่ยงซะบ่ละสิบ่จุถิ่มซะติ ผลบ่ได้สะอาดพี่น้องเอ้ยพออยู่พอเซาเพิ่นว่าเนาะ อยากได้แนวเดียวคือโซลาร์เซลล์ว่า อันนี้ก็นอนได้แต่ว่าไก่มันมาเนาะมันนอนแล้วนี่
เออว่าอยากอันนั้น ว่าอยากเอาอันจีกเอาเสื้อนั่นไว้นิ้วมันยังงามนะ
อืม
แล้วก็จะไปไหว้พุ่นไว้พอกไก่พวกนั้น
อืม
นี่ของหาว่าฮักอาจฮุบลงมา
อืม
กี่กระพอคนนอนแล้วเถื่อ ตะกี้ว่าคือว่าอยากลงหมกแกงหานาน้อย
เจ้านะ
เออ
คิดซื่อๆ
ก็ว่าอยากไปอยู่ก็พอเพิ่นให้แม่มันยังหลาย
อ๋ออยากไปกับตาเถากับบักหำ
เออจะว่าได้ทุบอิหยังมากๆกับพระนาเมียนนี่
แล้วแนวใดบัดนี้ แล้วแนวใดบัดนี้บ่ได้ไป
อีซุยว่ามันห่วยแล้วบักจองนั้นว่า
โอ
ฝน้ตกใส่แล้วมันนั่นผุมันอันนั้นแล้ว
เอออืมอืมอืม
ช่วงห้าหลินสงกรานต์นั่น
อืมอืม
จองมันหล่น ช่วงมัน ผูกแขนอีโพสีนี่เด้
เออเออ
ช่วงนั้นแล้ว
นางไพกำลังสินึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย นึ่งกินกันยังแหละแปรบัดนี้
นะ
จักอีเลยเมื่อวานนี่เฮาเมื่อน่ะสั่วบักม่วงตำ ตำบักม่วงกินกับข้าว
อันนี้แม่ขนุนนั่นแหละเด้งนะบอกคือยา
อืม
กินแล้วก็จะลายอยู่
หัว ก็สิกินหยังซั่นน่ะบ่แล้วหมกปลาแดกอีกบ่
อืม
อืม อันนี้ไปเยี่ยงบ่นี่ไปขุดนี่น่ะ
ไปพุด
ของเจ้าเองบ่
ไอ้สี
อันนี้ได้เท่านี้มื้อนี้น่ะ
อ่ะ ช่องร้อยปลายผู้ใด
เนี่ย ว่านบ่คือได้ฮอดห้าร้อยคือเก่งแท้ซะ
อีสีไปเด้กับพ่อ
มื้อนี้ได้แต่สองร้อยปลายหนึ่ง
เออ ของไปมันถือหมองมันบ่มี
เอาเอาไปแหละ ป๊า สองร้อยปลายเท่าไหร่นี่
สองร้อยสามสิบก็
เออพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแมงขนุนน่ะมัน มันมันบ่ทันแก่ค่ะพี่น้องมันยังอ่อนอยู่เด้อ
อืม เองก็กินกับพ่อพนันแล้วพอจะว่ากินพ่อพนันมันบ่ทันได้แข็ง
แม่นไอ้แป้แม่นแม่นบ่ทันแข็ง นี่พี่น้อง สองร้อยกว่าโต ไปจักโตหำหาสาวว่าขุดให้มันพอป่นให้แม่มึงมาป่นกินเย็นจิหล่อแม่มึงบ่กินนั่นแมงขนุนนี่นะนั่นสาย <laughs> แมงขนุนสองสี่หกเจ็ดแปดโตพี่น้อง ไปขุดกับบักหม่ำได้แมงขนุนแปดโตบักหม่ำมึงขุดจิหล่อได้สามสี่โตบ่พอฮอดป่นซ้ำกูมาใส่ลายกระดกกระเดียแทนน่ะบ่ทานน่ะ
อืมเมื่อไรแล้วลมพัดก้นมันมันน่านขึ้น
จนสวด สิอิ่มจักเถื่อบ่กินแต่ไปขี้ออก เฮ้ยบ่ขายบ่บ่เอาบ่เงินน่ะ
ไป
เว้าหาสิแตกเนี่ย <laughs> สิซื้อแมงขนุนซอยเพิ่นจักร้อยโต บ่ได้ให้ผัวไปซื้อยาสูบได้เงินแล้วก็ป้อนวับแล้วเนาะ ป้อนให้ผัววับเลยนะพี่น้องเอ้ย
เออไปผูกแขนเขาหน่อย
น่ะมื้ออื่นจะไปผูกแขนเขาอยู่แหละ
เดี๋ยว
ป่านนี้บ่อยากขาย
ให้ป้าไปลำไปแง
เดี๋ยวกูก็บ่ซื้อซอยซะดอก อีห่าหนวดน่ะโทรมาชวนไปบุญบั้งไฟอยู่มื้อนี้นะบ่พาหัวมันไป
ใช่นะ
ไปไหลบ่มานำ
บ่
ยันเขาเอามันไปกุมเซิง
อยู่ใช้
บ้านม่วงไข่ใหญ่ มาแล้วเขามาส่งน้ำหลัง เขาขี่วิวีโก้ผมมาส่งมัน
เพิ่นขี่รถพี่โก้บ่
ขี่น้ำเฮานี่ไปค่ะมาแล้วเขามาส่ง
คือบ่ได้รู้จักไป
เฮ้อรถจ้างกันปลาอยู่เทียงครับพี่ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะแก่เนาะแปเนาะ แม่ขนุนนะ
ก็สิว่าบ่ให้ออกนอกนะ มันอันนั้นมันแดด
เดี๋ยวขี่ไข่บ่
มันเกิดขี้กระลุยไว้
โอ้ โหจนสุดเตา เบิ่งหมอหนึ่งแล้วนะใส่คลิปเลยได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ธรรมดา บาแล้วแล้วป้าเนี่ยกินข้าวงมมืดพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดก็บ่มานึ่งข้าว เฮ็ดเวียกแต่เช้าจนมืดจนค่ำบ่พากันหยุดทั้งผัวทั้งเมีย กินแบบง่ายๆอยู่แบบสบายพี่น้องเอ้ย สบายใจสบายกาย ก็มีความสุขไปอีกแบบเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็สูบหิวมา
มาก็ได้ใช่
อืมหิวมาพอได้ใช้อาบก็ไปอาบอยู่พุ่น
บ่ตะกี้นะว่ายังง่ายเที่ยงไปพุ่นแล้วมัน โอ้ว่ามันคือไก่อันน้องป่าแท้เพราะว่า
ย้านคนมาสอดอีกแหละ
บ่ได้ย่านแล้วมันเฮาเฮาเคยอยู่เลยเด้นั่น
ย้ายไปยังเด้อยู่นี่แหละ
มันผู้ที่ลำเบิ่งหน้า
มันเหมาะ เออมันเหมาะเลยย้ายหลายเทื่อหลายที่หลายแนวใดก็บ่คัก คำว่าทาสผัวตั้งอยู่หั้นก็อยากย้ายคันลาว คำว่าเถียงอยู่นี่ก็สิย้ายอีกแหละเซา มีแต่สิย้ายก็สิย้าย จังได๋ก็ทางป่าไปทางป่าไปก็สิย้ายเถียงไปหัวหน้าสุดแดนพู้นแหล้วจักหน่อยค่ะ
โอ้ยง่ายก็ง่ายลูกพุ่นละบาด
โพู้มึงดูพี่น้องเอ้ย บ่ได้สุดบ่กับยายแปนะ อืม ใส่อันขาวหนึ่งนะ มาลายอยู่บ่
นี่ละอันลูกก็กินอย่าพุ่นว่าเพื่อว่าเพื่อเพื่อน้องนั่น
เออ
ยังบ่ทันได้เห็นน้อง
มากินอยู่ไสเฮ้ยวัน
อืมบ่เห็น
เมื่อวานเบิดมื้อบ่
ท่านบ่เห็นว่า
เออวานนี่บ่เห็นพี่น้องเอ้ย น้องชายคนใด เอฟ ซี ถามเอ้าก็คนเคยเฮาเคยถ่ายคลิปอยู่เด้กับสาวซุยนะคนที่ป่วยว่างั้นน่ะ พี่น้องสิเห็นอยู่ดอก จักหยังจักคนบ่ไอ้แปเออน้องสุบเจ้านี่
แต่ยังเท่านั้นแหละ ยังเอาหม้อน้อยกับตู้
<coughs> ยายแหลม ยายแหลมก็พอหนึ่งอีกเนาะ
อืม
เจ้าลูกกกได้เนาะพ่อนี่เนาะ
อืม
ยายแปเจหนวด ไอ้จอย ตอดแล้วก็เบ้าแล้ววะต้นเนาะเออต้นน่ะอยู่ โคราชพูนเฮียงใกล้ๆกับแม่น้องแท่นไปเลยพี่น้องเฮ็ดงานเลี้ยงงัว เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยกับน้องยายแปนะ
พอนี่
อืมพอนี้ แต่ว่าพอตำอิดนะยายแหลม
อืม
ยายจืดนะพี่น้อง
มันก็บ่ได้ถิ่มได้ฟ้าดอกมันหาไกลกันครอบ
บ่ได้ถิ่มได้ป้ามันอยู่ไกลมีหยังก็ส่งกันยืน
ครอบครัวไผมัน ไปก่อน
มีหยังก็ส่งกันยืนก็ฮอดก็ถึงไปกับครอบครัวไผมัน ยามเวียกยามงานจังพ้อกันเห็นกัน เพิ่นนึ่งข้าวบ่ได้หลายลูกสาวลูกชายเพิ่นไปกินอยู่งานพี่น้องเอ้ย ลบงัวมื้อแลงมื้ออื่นขึ้นเรือนใหม่ว่าซั่น เราเฮ็ดเคียงไว้ผักซี้นผักปลาให้เมียเราพี่น้องเอ้ย เออบ่ได้ธรรมดาหม้องนั่งหม้องพักหม้องซอยแนวกินพู้ คักๆๆๆเสียแต่มันแดดพู้หม้องหอยหม้อก็ได้
เดี๋ยวหอยหมอน่ะได้หมอก็มาเด้
เฮ็ด อืม พู้ หอเกลือมากับหอยคักแน่เด้อพี่น้องเอ้ย มันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินลาว สบาย แต่ว่าเที่ยงนี่แหละเฮานั่งละอ่อนเงียบโลดพี่น้องเอ้ยจังสิพาเพิ่นหักมื้อใดนี่
ฮะ
โอ้ยอ่อนฮะอ่อนฮะ หึ ผู้แนวอัดเพิ่นก็ พาหมอกาดอกไม้ไปของเฮาอันนี้พี่น้องของเฮาน่ะคือว่าถิ่มแล้วบ่เห็น อันนี้แหละกาดอกไม้น่ะพี่น้องเฮาสิบ่ออกของเฮาน่ะ มันเวิ้งอันนี้เด้กระโตกมันแตกอันนี้ และอันนี้มันน่ะออกของอีแม่น่ะเหลือแต่ทางในมันจะมาเป็นผ้าหมอกาดอกไม้น่ะนี่เด้เห็นบ่พี่น้อง แล้วมันยังแต่อันนี้มันนี่เหียนเขาเหียนเขาแล้วมันก็น้อยซ้ำผ้าหมอ ของเลยแปรนี่เริ่มเลยเด้นี่ มันยังเป็นกระหูกกระโตกอยู่ ของเฮามีปีนี้แล้วบ่ได้ใส่ผ้าหมอกาดอกไม้ จักมันไปใส่ ผมสิมานับเอาเงินเลยได้พี่น้องบัดนี้ ว่าเฮาซื้อเมื่อเพิ่นว่ายังบ่อิ่มบ่เพิ่นว่าสิขายอยู่บ่นี่มันยังวะ อ้าวขายหั้นแหละสิเอาเงินไปผูกแขนเขาเพิ่นยังว่าอีกอยู่ บัดแล้วเพิ่นว่ายังบ่อิ่มบ่เพิ่นว่า โอ้ยคันผู้อื่นบ่ได้ซื้อแล้วไปซื้อหัวหาคนล่ะไปขุดกินเองน่ะ ขุดบางนั้นยังได้แปดโตพู้น ขุดข้าวเดียวน่ะ สองร้อยสามสิบบ่โอ้โหในพามัน
มันคืนมันอยากบิน
อือ อยากบินแล้วเว้ยเมื่อคืนนี่ยังไล่ขุบกับมันร้านเคยยังวะ หือหือ มาเหมือนนี้บอกครบกูเว้ย ยังกูตีมัน ย้วน <laughs> เกี้ยวนี่ อีเกี้ยวบอกฮะ เงินกูตีมึงตีฮะ หน้าตาน่ะเป็นตาช่างเคียงนี่ฮะ <laughs> อีเตี้ย
หากระเทิน
เห็นพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่อันนี้คือแหย่ นี่ สองตัวพี่น้อง คล้ายๆกระป๋อมคล้ายๆขี้โกมัน กินได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราบ่เคยกินจักเทื่อแต่ว่างามๆเนาะ ยายแปรสิเอาไปให้เขาว่าซั่นตัวบักใหญ่เลย ตัวใหญ่แห้งดีเนาะยายแปรเนาะ
เออยาพูดเราก็อยากได้อยู่จักสี่หาโต๊ะเราว่าจักเก้าพันหรือสามสิบพันเราอะ
อื ม
ละ
โอ้ยตื่นแง่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งนับแต่ของก่อนนะหมาเอ้ย
ย่าน เออเออน่าจะของกัน
นับแต่ของแล้วนะ
ว่าสนิทเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าจ้าสบายดี
ก็สิว่านับแต่ของนะมันเหลือแล้วให้ชะทอนเบิด
เออห้องละสาวนี่ขุดได้